สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาทำคลิป Random ในหัวข้อที่ว่าจักรวาลอยากมอบของขวัญอะไรให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคุณกำลังจะได้รับของขวัญหรือเรื่องราวดีๆอะไรจากจักรวาลนะคะ ใบแรก King of Pentacles Judgment Queen ไม้เท้า Queen ดาบ สิบไม้เท้า ใต้สำรับเป็นหนึ่งเหรียญจริงๆด้วย เห็นไหม เป็นมือที่ยื่นออกไปรับของขวัญ รับสิ่งดีงามนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากจักรวาล จากเบื้องบนที่กำลังจะประทานมาให้กับคุณนะคะ ของขวัญที่จักรวาลนะคะ อยากจะมอบให้กับคุณนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้เนี่ยนะคะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของโอกาสทางการงานนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานโชคลาภนะคะ หากใครรอคอยการติดต่อในเรื่องของงานนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณกำลังจะได้รับการติดต่อมานะคะเนี่ย หรือหากคุณรอคอยการงานการเงินมาเนิ่นนานแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจริงๆ มันจะเป็นโอกาสใหม่สำหรับคุณ และเป็นเรื่องที่ยินดีมากๆด้วยนะคะ เพราะงานนี้เป็นเหมือนเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณนะคะ สร้างเงินสร้างทองให้กับคุณมากมายนะคะ บางคนบางเคสอาจจะต้องมีคู่แข่งด้วยนะ ในการที่คุณจะได้รับโอกาสอย่างนี้มานะคะ เรียกได้ว่ามีคู่แข่ง มีศัตรูนะคะ มีคนพยายามแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับคุณนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ทำให้คุณต้องรอคอย ทำให้คุณต้องแบบขยับออกไปอีกนะ แล้วลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ แต่จักรวาลนะคะ บอกคุณว่าสิ่งที่คุณพยายามอดทนต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคกับศัตรูคู่แข่งใดๆก็ตามนะคะ คุณกำลังจะชนะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสดีเหล่านั้น ซึ่งอาจจะนำมาโดยคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือเด็กๆก็ได้นะคะ และในเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่คุณเคยหวังเคยฝันไว้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จโชคลาภหรือสิ่งที่คุณปรารถนานะเป้าหมายต่างๆที่คุณวางไว้ บางคนอาจจะอยากได้บ้าน ได้รถ ได้ความรัก ได้เงินทอง ได้โชคลาภ อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะ จักรวาลจะมอบสิ่งที่คุณเคยปรารถนา เคยฝัน เคยหวังไว้ เคยร้องขอนะคะ จะประทานสิ่งนี้ให้กับคุณนะคะ บางคนอาจจะมีโชคลาภใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะคะเนี่ย ลองลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนิดๆหน่อยๆก็ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนดี เป็นคนที่คิดดีทำดีมาตลอดนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใคร เป็นคนที่อภัยให้กับทุกคนทุกสิ่ง เป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ เป็นคนที่พยายาม พยายามต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตนะคะ ไม่ค่อยได้พึ่งพิงใครหรือไม่ค่อยมีใครให้ความช่วยเหลือคุณหรอก เรียกได้ว่าทำดีนะคะ บ่อยครั้งทำดีไม่ได้ดี ทำดีก็เหมือนปิดทองหลังพระนะคะ แต่คุณก็ไม่เคยที่จะย่อท้อ คุณก็ยังพยายามที่จะทำความดีนั้นๆต่อไปนะคะ เนี่ยแหละนะคะ สิ่งดีนะคะ จะกลับมาตอบแทนคุณ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ เหมือนย้ำบ่อยๆเลยนะเนี่ยว่าว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยในเรื่องของหน้าที่การงานหรือใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ คุณกำลังจะได้ชัยชนะเหนือศัตรูนะคะ คุณกำลังจะสมหวังจะมีเกณฑ์ขยับขยายนะคะ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานนะคะ หรือมีการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ บางคนอาจจะโชคดีได้โชคลาภใหญ่นะคะ บางคนมีเกณฑ์ชนะศัตรูมีความสุขแฮปปี้กับชีวิตนะคะ อุปสรรคในชีวิตกำลังจะหมดไปนะคะ บางคนบางเคสอาจจะเคยกลุ้มใจคิดมากคิดเยอะนะทำงานคิดงานนะคะ แต่ก็มีคู่แข่งนะมาหาคุณเยอะเหลือเกิน เนื่องจากคุณเป็นคนที่เก่ง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็โดดเด่นมีชื่อเสียงนะทำให้มีคนเนี่ยพุ่งเป้ามาที่คุณและอยากจะเป็นให้ได้แบบคุณนะคะ บางคนก็ลอกเลียนแบบคุณ บางคนก็ก๊อปปี้ผลงานคุณ บางคนก็ขโมยไอเดียคุณไปทำประโยชน์นะคะ แต่สิ่งเหล่านี้กำลังจะจบไปนะ คุณจะไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดอีกแล้ว เพราะคุณคือหนึ่งเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ คุณคิดเองทำเองในทุกๆเรื่อง คุณไม่เคยลอกเลียนแบบใคร คุณเป็นตัวของตัวเอง ทุกสิ่งอย่างเกิดมาจากสมองและสองมือของคุณนะคะ ศัตรูจะแพ้พ่ายนะคะ แล้วคุณจะมีเวลาได้เฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ สิ่งที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะ คุณจะได้มีเวลามาพักผ่อน ได้ดูแลตัวเองนะคะ มีเวลาให้กับครอบครัว มีเวลาให้กับกิจกรรมโปรดของคุณนะคะ บางคนอาจจะทำงานมาทั้งปีเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน ไม่เคยได้พักผ่อนกับใครเขา ในช่วงเวลานี้ คุณกำลังจะได้พักผ่อนแล้วนะคะ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวในที่ที่คุณอยากไปนะคะ บางคนอาจจะอยากไปทะเล อยากไปเที่ยวน้ำตกนะ อยากไปนั่งริมน้ำนะคะ เย็นๆนะ เย็นใจ เย็นกาย สบายใจ ผ่อนคลาย คุณกำลังจะได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้กลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง ชีวิตคุณกำลังจะแฮปปี้และมีความสุขมากๆนะคะ ชื่อเสียงผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงมากมายเป็นคนมีคนรู้จักคุณมากมายมี เอฟ ซี เข้ามาติดตามคุณมากมายเงินทองจะหลั่งไหลมาเทมาหาคุณนะคะคุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆในแวดวงหมู่กลุ่มสังคมของคุณนะคะแล้วรูปร่างหน้าตาคุณในช่วงนี้คุณจะสังเกตได้ว่าจะดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นผิดหูผิดตาทีเดียวนะคะคุณจะดูแบบหน้าฟูนะหน้าตาดีนะดูเฉิดฉายแต่งนิดแต่งหน่อยคุณก็ดูสวยดูหล่อแล้วอะนะคะเพราะว่าออร่าคุณจับมากๆดวงคุณกำลังดีมากๆนะคะความสุขกำลังจะมาอยู่ในหัวใจคุณอะไรที่ติดขัดมันกำลังจะจบสิ้นไปนะคะใครที่คิดร้ายกับคุณกำลังจะแพ้พ่ายไปคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะคุณแค่เป็นตัวของตัวเองและเดินหน้านะคะทำหน้าที่ของคุณต่อไปแค่นั้นเลยนะคะที่เหลือจักรวาลจัดสรรให้หมดแล้วนะคะเคลียร์ศัตรูของคุณออกไปหมดจากเส้นทางคุณแล้วใครที่คิดร้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะคุณจะสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาคุณเหมือนเป็นผู้นำอะนะคะผู้นำมีความเก่งประหนึ่งว่าคุณมีสปอตไลท์ส่องคุณตลอดเวลานะคะและหากใครเคยมีความท้อใจนะหรือมีความไม่แน่ใจไม่มั่นอกไม่มั่นใจในตัวเองมีความคิดกังวลไปซะทุกสิ่งอย่างนะคะตอนนี้นะคะจักรวาลกำลังประทานความเข้มแข็งให้กับคุณนะคะความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในความเป็นคุณแต่ก่อนคุณอาจจะคิดมากคิดเยอะคิดคนเดียวนะเคยหวังปรารถนาจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ก็ไม่เคยสมหวังจนคุณแทบจะท้อใจจนคุณแทบจะรู้สึกหมดแรงเบื่อหน่ายไปหมดทำไมนะทำไมคนอื่นเขาประสบความสำเร็จทำอะไรก็หยิบจับก็เป็นเงินเป็นทองนะสมหวังไปซะทั้งหมดได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะทำธุรกิจก็ก็ขายดิบขายดีปังทำไมทำไมเราถึงแบบไม่ไม่เป็นอย่างเขาเลยทำไมเรานะทำดีอดทนก็แล้วมานะพยายามก็แล้วแต่ปัญหาเข้ามาไม่จบไม่สิ้นนะคุณอาจจะนอยอาจจะดิ่งอาจจะคิดมากนะเสียอกเสียใจนะคะตอนนี้ไม่แล้วนะคะจักรวาลกำลังจะประทานความเข้มแข็งความเก่งกาจความเฉลียวฉลาดที่คุณมีอยู่แล้วนะกำลังจะปลุกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้กับคุณนะคะและความฝันความหวังที่คุณเคยปรารถนาไว้กำลังจะทยอยเข้ามานะเข้ามาให้กับคุณอยู่เรื่อยๆคุณจะรู้สึกว่าโอ้ยทำอะไรนิดหน่อยก็ก็สำเร็จแล้วอะทำไมมันง่ายดายขนาดนี้ทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินกว่าจะทำอะไรให้มันปังให้มันดีนะหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งก็โดนขัดแข้งขัดขาตลอดเวลานะมันไม่ง่ายเลยแต่อยู่ดีตอนนี้ก็ได้โปรโมทเฉยนะหรือบางคนก็ ธุรกิจจากที่ซบเซาอยู่ขายดีเฉย มีคนเข้ามาซื้อคุณมากมายและถล่มทลายจนคุณแพ็คแพ็คสินค้าแทบไม่ทันนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นไม่ดิ่งไม่นอยไม่เศร้าแล้ว อยู่ดีคุณก็รู้สึกว่าทำไมมีพลังอำนาจใจฟูมาจากไหนเนี่ยนะทำมาทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นทำให้ฉันรู้สึกเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นคำพูดใดๆคำว่าร้ายใดๆคำนินทาใดๆไม่สามารถทำร้ายจิตใจคุณได้แล้วนะหรือว่าอุปสรรคปัญหาใหญ่ๆใดๆเข้ามา คุณก็รู้สึกว่ามันคือเรื่องเล็กชิลมากนะคะ คุณจะรู้สึกใจฟู คุณจะรู้สึกว่าคุณทำได้นะคะ คุณจะรู้เลยว่าที่ผ่านมาฉันเจอมาเยอะกว่านี้แล้วนะตอนนี้เรื่องแค่นี้เหรอ จิ๊บจิ๊บสบายมากชิลๆนะคุณจะไม่ถือไม่แบกอีกต่อไปนะคะ และใครก็ตามที่ทำไม่ดีกับคุณ คุณก็กล้าที่จะพูดตรงๆกับเขากล้าที่จะตัดนะคนเหล่านั้นออกจากชีวิต จากแต่ก่อนที่คุณอาจจะเกรงอกเกรงใจแล้วแบกทุกข์ไว้คนเดียวแบกความคิดมากไว้คนเดียว ตอนนี้ไม่แล้วนะคะ คุณมีความเด็ดขาดมากๆในตัวเอง รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะ คุณจะพูดเลย คุณจะไม่มัวมานั่งเกรงอกเกรงใจแล้วทำให้คุณต้องทุกข์เศร้าอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณจะเดินหน้านะคะ ไปสู่ความสุขนะ คุณจะไม่แบกรับเรื่องที่มันไม่ใช่ปัญหาของคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ และภาระปัญหาใดๆก็ตามที่คุณเคยรู้สึกว่าสิ้นหวังหรือรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้หรือต้องคิดต้องตัดสินใจต้องเลือกนะ หรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่อยู่ในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียใจรู้สึกฉุดรั้งรู้สึกดึงรั้งคุณไว้ รู้สึกว่าหนักเหลือเกินในการที่คุณจะต้องแบกนะแบกปัญหา แบกภาระแบกคนเหล่านั้นไว้ คุณจะไม่แล้วนะคุณจะชัดเจนกับตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าไม่เอาไม่ไม่ไม่แบกอีกต่อไปแล้ว พอกันทีชีวิตใครชีวิตมันปัญหาใครปัญหามัน ที่ผ่านมาฉันก็ทำมาเต็มที่แล้วฉันช่วยเหลือมาเต็มที่แล้ว ฉันเป็นคนใจบุญใจดีก็จริง แต่ตอนนี้ถ้าเกิดฉันยังช่วยเขาต่อไปคนเหล่านั้นก็ไม่เติบโตไม่ตื่นรู้สักทีนะยังเอาเปรียบคุณอยู่ร่ำไป เท่ากับเป็นการที่ถ้าคุณยังช่วยต่อไป เท่ากับว่าคุณพยายามทำให้เขาเป็นคนที่อ่อนแอและไม่เติบโต คุณคิดได้ดังนี้คุณก็ไม่ละปล่อย คุณปล่อยเลยนะคะ คุณก็เดินไปตามทางของคุณนะคะ คุณก็ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ คุณไม่แบกภาระใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ คุณถือว่าคุณใจดีมามากแล้วนะคะ และจักรวาลกำลังจะส่งคนใจดีเข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะมาเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เหมือนที่คุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นไว้นะคะ งานโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ หรือสิ่งใดที่คุณกำลังแบกรับอยู่ คุณกำลังจะสำเร็จแล้วนะ คุณกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว ทุกอย่างจะดูง่าย ดูราบรื่นนะคะ มีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือคุณ แม้ว่าคุณไม่ได้ร้องขอนะคะ ชีวิตคุณต่อไปนี้จะมีแต่ความสุขความสบายใจนะคะ และคุณเองก็จะหันหลังให้กับคนที่ คิดร้ายกับคุณ คนที่ไม่หวังดีกับคุณ คุณจะไม่สนใจเสียงนกเสียงกา หรือคนที่ไม่ดีอีกต่อไปแล้ว คุณจะเดินหน้านะคะต่อไปในชีวิตของคุณนะคะ จักรวาลกำลังจะสนับสนุนคุณนะคะ ช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็ส่งเรื่องราวดีๆมาให้กับคุณนับต่อจากนี้ไปชีวิตคุณจะ happy ending นะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆ โชคลาภใหญ่ๆนะคะ โอกาสดีๆนะคะ แม้กระทั่งความรักดีๆนะคะ คุณก็กำลังจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณเคยร้องขอตามที่คุณเคยฝันเอาไว้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ หมอก็ขอให้ทุกคนนะคะ น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ